Time is unforgiving. I know our love will linger on for eternity.
สวัสดีครับ สวัสดีคุณครูที่อยู่ปลายทางทุกท่าน เด็กๆที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งในวิชาคอมพิวเตอร์กับกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยีนะครับในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนั่นเอง อ่าวันนี้นะครับเราก็เดินทางกันมาถึงชั่วโมงสุดท้ายแล้วนะครับเป็นชั่วโมงสุดท้ายของการเรียนในเทอมนี้รวมถึงชั่วโมงสุดท้ายของการเรียนวิชา คอมพิวเตอร์อีกด้วยนะครับวันนี้นะครับเราก็จะต่อเนื่องกันถึงเรื่องของการสรุปทบทวนและในช่วงของท้ายชั่วโมงคุณครูจะให้นักเรียนนั้นไปร่วมกันทดสอบนะครับคุณครูจะมีแบบทดสอบมาให้นักเรียนนั้นได้ลองฝึกนะครับเป็นการทดสอบก่อนที่นักเรียนจะได้ไปทดสอบจริงในวันอังคารนะครับเราจะทำการทดสอบวิชาคอมพิวเตอร์กับวิชาการงานอาชีพพร้อมกันในวันอังคารนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทบทวนกันเหลืออยู่ประมาณสักแปดเรื่องนะครับ เจ็ดถึงแปด เรื่องด้วยกันนะครับแล้วก่อนที่คุณครูจะไปทบทวนนะครับคุณครูก็อยากจะขอโอกาสนี้นะครับกล่าวคำขอบคุณนะครับก็ต้องขอขอบคุณสำหรับคุณครูที่อยู่ปลายทางทุกท่านนะครับรวมถึง คุณครูที่ควบคุมสอนทุกๆคนเลยนะครับทั้งสอนคอมพิวเตอร์และที่อยู่ปลายทางโรงเรียนปลายทางทั้งโรงเรียนวังไกลกังวลนะครับและโรงเรียนปลายทางอื่นๆทั่วประเทศก็ขอขอบคุณสำหรับการที่คุณครูได้ให้กำลังใจมาตลอดแล้วก็เสมอมานะครับรวมถึงข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่ส่งมาให้กำลังใจนะครับซึ่งเป็น สิ่งที่เป็นผลดีนะครับซึ่งพอคุณครูได้รับแล้วกำลังใจมาเต็มที่เลยนะครับต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับแล้วก็เด็กๆนะครับที่ตั้งใจเรียน วิชาคุณครูนะครับเพราะว่าคอมพิวเตอร์นั้นเป็นวิชาที่ค่อนข้างจะมีความสำคัญในปัจจุบันนี้เป็น พูดง่ายๆก็คือเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันเลยด้วยซ้ำนะครับก็อยากจะให้เด็กๆนั้นตั้งใจเรียนคอมพิวเตอร์กันทุกคนนะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปทำการสรุปและทบทวนกันเลยครับ สิ่งที่เราจะมาทบทวนกันวันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเรื่องด้วยกันเจ็ดเรื่องที่เหลือนะครับเป็นเจ็ดเรื่องที่เหลือ มีอะไรบ้าง หนึ่งเลยโปรแกรม Paint นะครับโปรแกรม Paint โปรแกรม Paint ใช้ทำอะไรครับ วาดรูปเก่งมากโปรแกรม Paint สอง การใช้กล่องเครื่องมือวาดภาพในโปรแกรม Paint นะครับ สามก็คือการฝึกใช้เครื่องมือวาดภาพเรื่องที่สี่เรื่องที่สามและเรื่องที่สี่ก็คือ การใช้กล่องเครื่องมือระบายสี นะครับมีอีก การใช้แถบเครื่องมือพิมพ์ข้อความและการตัดภาพย้ายภาพ การพลิกและการหมุนภาพนะครับสุดท้ายก็คือในส่วนของการเติมแต้มสีและจัดเก็บภาพวันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องของโปรแกรม Paint หมดเลยนะครับ เรื่องเหล่านี้นักเรียนได้เรียนผ่านกันมาหมดแล้วคุณครูแนะนำไปหมดแล้วทบทวนเพื่อที่จะไปเตรียมตัวสอบไปใช้ในการสอบนะครับถ้าวันนี้ใครตั้งใจเรียนเนี่ยก็จะ ทำข้อสอบได้คะแนนเต็มแน่นอน นะอ่ะเราไป ดูหัวข้อแรกของเราที่คุณครูจะให้นักเรียนนั้นได้ทบทวนกันในวันนี้นะครับก็คือ ในส่วนของเรียนรู้โปรแกรม Paint อย่างที่นักเรียนตอบออกมาเมื่อสักครู่นี้โปรแกรม Paint เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการ วาดภาพนะครับวาดภาพอะไรก็ได้ตามแต่นักเรียนชอบตามจินตนาการซึ่งโปรแกรม Paint นั้นอย่างที่บอกไปว่าเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการวาดรูปหรือวาดภาพหรือจะนำภาพที่มีอยู่แล้วเนี่ยนำภาพของนักเรียนเนี่ยมาเขียนชื่อลงไปมาใส่หนวด มาใส่ อะไรก็แล้วแต่ใส่ดอกไม้เนี่ยได้หมดเลยนำภาพนักเรียนมาตกแต่งเพิ่มเติมได้ นะครับให้สวยงามมากยิ่งขึ้น ซึ่งโปรแกรม Paint นี้นะครับมี การเข้าสู่โปรแกรมอย่างไรกันบ้างเวลาที่นักเรียนจะใช้โปรแกรม Paint เนี่ยก่อนอื่นเลยนักเรียนต้องเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ใช่ไหม ในการเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ลำดับแรกคืออะไรครับเสียบอะไรลูก เสียบปลั๊กแล้วสองคือเปิดที่ หน้าจอโอ้เก่งมาก แล้วก็สามคือเปิดที่ เปิดที่ตัวเครื่อง เปิดที่ตัวเครื่องและสี่ไปเปิดที่ โปรแกรมนั่นเองนะครับในการเข้าสู่โปรแกรม Paint มีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับ การเข้าสู่โปรแกรม Paint ก่อนอื่นเลยนักเรียนต้องไปหาไอคอนนี่ไอคอนรูปโปรแกรม Paint กันก่อน เป็นรูปอะไรเนี่ยเป็นรูปอะไร เป็นรูปแก้วน้ำใช่ไหมแก้วน้ำด้านในแก้วน้ำมีอะไรอยู่ครับ มีพู่กันมีอะไรอีก อ่ะมีมีสีสีไม้อ่ะสีไม้แล้วก็มีในส่วนของอาจจะเป็นปากกาใช่ไหมปากกาที่ใช้ในการวาดรูปให้นักเรียนไปหาไอคอนลักษณะนี้จากนั้นเราไปทำอะไรต่อครับ ไปเราทำอะไรต่อลูก อ่าไปคลิกหรือ double click ที่ไอคอนที่นักเรียนเห็น double click เข้าไปนะครับพอ double click เข้าไปเรียบร้อยนะครับก็จะเข้าสู่โปรแกรม Paint ได้นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนที่บ้านนะครับคุณครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนเนี่ยน่าจะมีคอมพิวเตอร์ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยมาที่ ห้องคอมพิวเตอร์ปลายทางได้นะครับมาใช้งานได้ หรือถ้าไม่มีไอคอนนี้อยู่ที่หน้าจอเขาเรียกไอคอนนะลูกตรงนี้ถ้าไม่มีไอคอนโปรแกรม Paint อยู่หน้าจอให้ไปเข้าตามขั้นตอนครับ ก็คือไปคลิกเมาส์ที่ปุ่ม Start เลือก All Program หรืออ่ะเลือก All Program แล้วไปเลือก Accessory และไปต่อที่โปรแกรม Paint นั่นเองนะครับดูตามตัวอย่างเลยนี่เห็นไหมครับ ไปที่ Start เห็นไหมครับไปที่ Start อยู่ตรงนี้ นี่ Start All Program คลิกเข้าไปครับแล้วก็ไปที่ Accessory แล้วไปต่อที่โปรแกรม Paint ก็จะเข้าสู่โปรแกรม Paint ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับรูปร่างหน้าตาของโปรโปรแกรม Paint นะครับจะมีลักษณะแบบนี้เคยเห็นไหมครับ โอ้เคยเห็นแน่นอนเพราะว่านักเรียนเรียนกันมาทั้งเทอมเลยในเทอมที่สองเนี่ยนะในภาคเรียนที่สองนักเรียนเรียนกันมา แทบจะทุกวันคุณครูให้นักเรียนวาดภาพนั้นภาพนี้ใช่ไหมครับอืมเยอะแยะมากมาย สิ่งที่จะต้องเรียนรู้ต่อไปนะครับก็คือ ในส่วนของการปิดโปรแกรมเปิดได้แล้วก็ต้องปิดเป็นใช่ไหม การปิดโปรแกรมอย่างง่ายๆเลยไปกดที่ปุ่ม ปุ่มอะไรลูก อ่าปุ่มกากบาทโอ้เก่งมาก ไปคลิกที่ปุ่มกากบาทสีแดงนะครับทางด้านบนหรือจะ ไป คลิกที่เมนูไฟล์แล้วเลือกที่ Exit ก็ได้หมายปุ่มกากบาทสีแดงตรงนี้เข้าไปคลิก กากบาทก็เป็นการปิดโปรแกรมได้เรียบร้อย อ่าพอปิดโปรแกรมเสร็จแล้วก็ถึงจะปิดเครื่องหลายๆคนเนี่ยเวลาปิดเครื่องนะครับเวลาคุณครู สมมุติว่าเวลาพอหมดชั่วโมงแล้วคุณครูสั่งให้ปิดเครื่องนักเรียนมักจะ อยู่ๆก็ปิดจอไปเลยถูกไหม ไม่ถูกต้องไป shutdown ตามขั้นตอนนักเรียนรู้จัก shutdown ใช่ไหมอ่านั่นแหละครับเข้าไปปิดเครื่องตามขั้นตอน นะครับอย่าลืมเด็ดขาดไม่งั้นคอมพิวเตอร์ของนักเรียนเนี่ยหรือของ โรงเรียนเนี่ยจะเสียหายได้นะครับ อ่ะเราไปดูอีกหนึ่งเรื่องก็คือในเรื่องของส่วนประกอบของโปรแกรม Paint กันบ้าง ส่วนประกอบของโปรแกรม Paint อ่ะเดี๋ยวคุณครูเปิดภาพให้ดูก่อน นี่คือโปรแกรม Paint ใช่ไหมครับ โปรแกรม Paint นี้เป็นเวอร์ชันสองพันสาม นะครับ เวอร์ชันสองพันสาม แต่ว่าที่นักเรียนแต่ว่าที่มีอยู่ใน ใน ห้องออกอากาศนะครับห้องออกอากาศต้นทางของเราจะเป็นเวอร์ชันสองพันเจ็ด นะครับเขาจะมีลูกเล่นที่หลากหลายมากกว่านี้นะครับแต่ระดับนักเรียนเนี่ยน่าจะใช้ สองพันสาม ไปก่อนให้เป็นก่อนนะครับ อ่ะพอไป พอเราจะไปดูส่วนประกอบของโปรแกรม Paint ลำดับแรกส่วนประกอบแรก อันนี้คุณครูทบทวนให้ใหม่เลยนะ โปรแกรม Paint ทั้งหมดเลยนะครับ ลำดับแรกก็คือในส่วนของแถบหัวเรื่อง แถบหัวเรื่องเป็นสีอะไรลูกสีอะไรแถบหัวเรื่อง สีอะไรครับเห็นไหมสีน้ำเงินนะครับแถบหัวเรื่องนี้จะบอกอะไรเราบ้าง แถบหัวเรื่องนะครับจะแสดงชื่อของโปรแกรมเห็นไหมครับมีชื่อโปรแกรมอยู่ P A I N T Paint นะครับเป็นชื่อของโปรแกรมรวมถึงจะมีในส่วนของปุ่มควบคุม ปุ่มควบคุมอย่างที่ นักเรียนเห็นที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมอ่าสามเหลี่ยมใช่ไหมเป็นรูปสี่เหลี่ยมไม่ใช่สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมติดกันสาม สามช่อง หรือสามรูปนะครับมีไว้ในการ ซ่อนนะครับด้านแรกเนี่ยอันแรกเลยมีไว้ในการซ่อนโปรแกรม ซ่อนวืบลงมานะครับ หรือจะใช้ในการย่อหรือขยายโปรแกรมก็ได้อยู่ตรงกลางและรวมถึงการปิดโปรแกรมใช่ไหมครับรวมถึงการปิดโปรแกรม อ่าต่อไป ส่วนประกอบอีกหนึ่งส่วนประกอบก็คือในเรื่องของแถบเมนู แถบเมนูถัดลงมาด้านล่างนะครับแถบเมนูมีไว้ใช้ทำอะไรบ้าง แถบเมนูนะครับจะแสดงเมนูคำสั่งของโปรแกรมสมมติว่าเราต้องการจะบันทึกบันทึกงานหรือบันทึกไฟล์ที่เรา สร้างหรือที่เราวาดขึ้นมาบันทึกงานที่เราวาดลงเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยเราก็ไปที่ไฟล์แล้วก็เซฟใช่ไหมครับ แถบเมนูนี่แหละจะมี การแสดงคำสั่งของโปรแกรมเวลาที่เราจะสั่งให้โปรแกรมทำอะไรนะครับ เราก็เข้าไปที่แถบเมนู นะมีไฟล์ edit view image color แล้วก็ help นั่นเอง นะครับตรงนี้เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันต่อเนื่องไปนะตรงนี้นักเรียนอาจจะยังไม่ต้องรู้หมดแต่ว่าก็พอรู้บ้าง บันทึกได้พิมพ์ได้ นะครับใส่สีสันต่างๆได้ก็เพียงพอสำหรับป หนึ่ง นะครับป หนึ่ง ต่อไปอีกหนึ่งส่วนประกอบ ก็คือ อะไรครับ กล่องเครื่องมือกล่องเครื่องมืออะไรลูกวาดภาพในกล่องเครื่องมือวาดภาพนะครับ มีอะไรบ้างครับ หนึ่ง มียางลบสอง ดินสอสาม แว่นขยายสี่ อะไรอีกลูก อ่ะมีสเปรย์อ่ะยางลบไปแล้วมีแปรงทาสีไหม อ่ามีแปรงทาสีมีการมีการวาดอะไรลูก วาดรูปเลขาคณิตรูปทรงเลขาคณิตมีอะไรบ้างครับ สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมวงกลมอ่า ครึ่งวงกลมครึ่งวงกลมก็วาดได้ลูกวงรีได้ไหม ได้วงรีก็ได้อ่ารวมถึงการตัดภาพย้ายภาพด้วยที่เป็นรูปดาวเห็นไหมที่เป็นรูปดาวปะปะ รูปดาวจุดๆนะก็สามารถใช้ในการ ย้ายภาพตัดภาพได้เช่นเดียวกันนะครับและรวมถึงการ นักเรียนเห็นตัวภาษาอังกฤษตัว A ไหมลูก อ่าภาษาอังกฤษตัว A ก็ใช้ในการ พิมพ์ตัวอักษรลงไปบนภาพได้ ในกรณีที่เราต้องการที่จะพิมพ์ชื่อเราลงไปเราก็ใช้ตัวนี้แหละในการพิมพ์ นะครับต่อไป อีกหนึ่งส่วนประกอบ ก็คือ เขาเรียกอะไรครับ อ่ายอดเยี่ยมมากล่องสี กล่องสีนี้นะครับ เราจะแบ่งกล่องสีออกเป็นสองส่วนนะครับด้านบนและด้านล่าง จริงๆเราไม่ได้แบ่งด้านบนและด้านล่างในในที่นักเรียนเห็นแต่ว่านักเรียนเห็นตรงนี้ไหมครับนี่เห็นด้านนี้ไหม ด้านบนเป็นสี ดำด้านล่างเป็นสี ขาวนะครับตรงนี้เขาจะบอกว่ากล่องสีเนี่ย สีดำเป็นสีหลักนะครับสีดำเป็นสีที่ใช้ในการระบายสีวาดรูปต่างๆส่วนสี ขาวเมื่อสักครู่นี้เขาเรียกว่าสีพื้นนะครับจะใช้ในการทำพื้น เติมเป็นสีพื้นอย่างเวลาที่นักเรียนวาดภาพท้องฟ้าใช่ไหมครับก็ท้องฟ้าก็ต้องมีสีฟ้าเราก็ต้องใช้ สีพื้นเนี่ยในการลงสีฟ้า ในส่วนของ อท้องฟ้านะครับหรือจะเป็นทุ่งหญ้าหรือจะเป็นอะไรก็ได้ได้หมดเลยนะครับเห็นไหมจะมีอยู่สอง แบบนะครับหรือสอง การลงสีก็คือสีหลักและสีพื้น นะครับและในส่วนของส่วนประกอบส่วนสุดท้ายครับ ก็คือถัดลงมาเลยครับเขาเรียกว่า แถบ แถบเลื่อนไม่อ่านหนังสือเก่งนะครับนี่ แถบเลื่อนนะครับแถบเลื่อนนี้จะใช้ในการ เลื่อน นะ ใช้ในการเลื่อนแน่นอนจะใช้ระบายสีไม่ได้เนอะเขาเรียกว่าแถบเลื่อน แถบเลื่อนนี้จะใช้ในกรณีที่นักเรียนขยายใช้แว่นขยายเนี่ยไปขยายภาพให้มันใหญ่ขึ้นพอภาพใหญ่เนี่ยเราจะเห็นภาพหมดไหม เราจะเห็นภาพหมดไหม ไม่หมดนะเพราะภาพมันใหญ่เกินหน้าจอเราต้องใช้แถบเลื่อนนี่แหละในการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเลื่อนไปเรื่อยๆไปดูว่าเอ๊ะตรงนี้มันต่อกันไหมเส้นนี้มันขาดไหมถ้าเส้นขาดเวลาลงสีแล้วเราเป็นแล้วมันเป็นไงลูกมันก็ล้นออกมาใช่ไหมเวลาเราลงสีเนี่ยสีมันล้นออกมา แต่ต้องขยายเพื่อที่จะไปดูว่าเส้นเนี่ยมันต่อกันบ้างหรือเปล่า ถ้ายังไม่ต่อก็ต้องเติมให้ มันต่อกัน สีจะได้ไม่ล้นนะครับ อ่ะนี่คือในส่วนของส่วนประกอบของโปรแกรม Paint มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ส่วนประกอบ ทีนี้เรียนทราบแล้วนะครับทีนี้เราจะไปเจาะลึกกันอีกสักนิดหนึ่งในส่วนของ นี่ครับ การใช้ กล่องอะไรลูกกล่องเครื่อง